ลองจินตนาการดูนะครับ มีเมฆลอยอยู่บนฟ้า ประเทศไหนก็เห็นเมฆเหมือนกัน แต่ประเทศไทย กล้าลุกขึ้นมาบอกว่า เอาเมฆก้อนนี้แหละ ให้ตกตรงอำเภอนี้ พรุ่งนี้บ่าย 3 แล้วมันก็ตกจริงๆฝรั่งถึงกับอึ้ง นาซายังต้องขอเข้ามาศึกษา ใช่ครับนี่ไม่ใช่เรื่องเล่าเว่อร์ๆหรือมุกตลกในรายการ แต่มันคือเทคโนโลยีฝนหลวงที่คนไทยคิดได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งใคร และคนที่คิดไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือในหลวงรัชกาลที่ 9 พระมหากษัตริย์ที่ไม่ได้แค่รักประชาชน แต่ยังเก่งระดับนักวิทยาศาสตร์ จนองค์กรระดับโลกต้องหันกลับมามองประเทศเล็กๆ ประเทศนี้แบบไม่กระพริบตา เมื่อหลายสิบปีก่อนประเทศไทย โดยเฉพาะภาคอีสานเผชิญปัญหาใหญ่มาก ไม่ใช่แค่ความจน แต่คือภัยแล้งที่ทำให้ชาวบ้านไม่มีน้ำปลูกข้าว ไม่มีน้ำดื่มน้ำใช้ ลองนึกภาพดูสิครับ หน้าร้อนที่ไม่มีน้ำ ต้นไม้แห้ง คนล้มป่วย วัวควายไม่มีแรง ชีวิตคนทั้งภาคเหมือนกำลังรอความหวังจากฟ้า แต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์เสด็จลงพื้นที่ด้วยพระองค์เอง ท่านไม่ได้แค่มอง ไม่ได้แค่ฟัง แต่ท่านคิดว่าถ้าฝนไม่ตก แล้วเราจะยอมแพ้ฟ้าเหรอ ถ้ารอเมฆทำไมเราไม่สร้างเมฆเองซะเลย และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า โครงการพระราชดำริฝนหลวง โครงการที่คนไทยคนหนึ่ง คิดจะทำให้ฝนตก โดยใช้วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ไม่ใช่มนต์ดำ แต่ใช้ความรู้ความเข้าใจธรรมชาติ และเทคโนโลยี ไม่ใช่แค่โปรยสาร แต่คือการวางแผนแบบนักบินรบ กองแบบนี้อาจนึกว่าแค่เอาน้ำขึ้นไปฉีดบนฟ้าก็จบ เปล่าเลยครับ ฝนหลวงไทยมีขั้นตอนละเอียดระดับนาซาต้องร้องว้าว เพราะเราไม่ได้โปรยมั่วๆ แต่ต้องผ่านการคำนวณว่าลมพัดทางไหน ความชื้นกี่เปอร์เซ็นต์ เมฆหนาแค่ไหน ตรงไหนควรปล่อยเมล็ดเกลือ ตรงไหนควรปล่อยยูเรีย แล้วฝนจะตกตรงตำบลนั้นภายในกี่ชั่วโมง มันคือศาสตร์ผสมศิลป์ของแท้ ทุกครั้งที่เครื่องบินขึ้นไปทำฝนหลวง คือการปฏิบัติการทางอากาศที่แม่นยำสุดๆ เหมือนการโจมตีเป้าหมายด้วยความชำนาญระดับทหาร แต่แทนที่จะยิง เราโปรยความหวังลงมาจากฟ้า และหลังจากทดลองสำเร็จครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2512 ประเทศไทยก็กลายเป็นประเทศแรก ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถทำให้ฝนตกได้จริง ด้วยฝีมือคนไทยล้วนๆ ไม่มีบริษัทนอก ไม่มีสูตรจากต่างประเทศ มีแต่พระปรีชาของพระราชา และความตั้งใจของนักบิน นักวิทยาศาสตร์ไทย มีเรื่องเล่ากันว่า ครั้งหนึ่งนักข่าวต่างประเทศ ถามเจ้าหน้าที่ฝนหลวงไทยว่า คุณแน่ใจเหรอว่าฝนจะตกตรงนั้น นักวิทยาศาสตร์ไทยตอบกลับอย่างมั่นใจว่า แน่ใจสิครับ เราวางแผนไว้ 3 วันล่วงหน้าฝรั่งทำหน้าเหวอ แล้วพูดว่า incredible เพราะในประเทศเขา พยากรณ์ฝนล่วงหน้ายังผิดบ่อยเลย แต่คนไทยกลับสั่งฝนให้ตกในเวลาที่ต้องการได้จริง ๆ นี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เรื่องราวนี้ยังไปไกลกว่านั้นมาก จนถึงขั้นที่นาซาต้องเข้ามาขอศึกษาระบบฝนหลวงของไทย ไม่ใช่เล่นๆ แต่จริงจัง เพราะระบบของไทยมันแม่น มันถูก และมันทำงานได้จริง หลังจากคนไทยทำฝนหลวงสำเร็จครั้งแรกในปี 2512 ก็เหมือนคนทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามว่า ตกลงประเทศไทยทำอะไรกับเมฆได้กันแน่ เพราะประเทศอื่นก็มีเมฆเหมือนเรา แต่ฝนไม่ตก หรือบางทีตกไม่ตรงจุด แต่ประเทศไทยกลับสามารถควบคุมทิศทาง และระยะเวลาได้อย่างแม่นยำ จนหน่วยงานระดับโลกเริ่มหันมามองนาซามาศึกษาจริงไหม แล้วมาดูอะไร ใช่ครับนาซาเคยส่งนักวิจัยเข้ามาศึกษาวิธีการของไทยจริง โดยเฉพาะในช่วงปี 2000 ถึง 2010 ซึ่งเป็นช่วงที่ไทยเริ่มขยายโครงการฝนหลวงแบบชัดเจนไปยังภาคต่างๆ รายงานบางส่วนจากกรมฝนหลวงระบุว่านาซาและหน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐ ให้ความสนใจในความแม่นยำและต้นทุนต่ำของวิธีไทย เพราะในอเมริกาเอง วิธีเร่งฝนต้องใช้งบประมาณมากกว่า และยังต้องพึ่งอุปกรณ์ไฮเทคที่บางครั้งก็ไม่ได้ผลเท่าไทยใช้สารพื้นฐาน เช่น